สัปดาห์ที่ผ่านมา มีเรื่องอะไรแซ่บๆบ้างเล่าสิคะบอส
มีจริงๆมันมีอยู่3เรื่องเด็ดที่เราอยากจะแชร์ในเช้าวันนี้ผมขอพูดถึงเรื่องแรกก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ
ทั้งวงการบันเทิงอึ้งนิดหนึ่งเพราะรู้นะฮะว่าคู่นี้เนี่ยเคยมีบอกว่าจะเลิกกันหรือไม่เลิกกันมายาวนานแต่ไม่
ครับ
ค่ะ
คิดว่าจะมีข่าวออกมาสุดท้ายแล้วป๋าเทพกับภรรยานะครับก็จบชีวิตคู่นะ
ใช่
35 ปี
โห
นะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ผมได้สัมภาษณ์ทั้งครอบครัวแหละ
ค่ะ
นะครับและป๋าเทพเองกับ พี่จุ๋มเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าคือ
ฮะ
ทุกคน
ครับ
คิดว่าคงจะอยู่กันจน แก่
อืม
นะแต่คำถามก็คือว่าเลิกกันเพราะอะไร
อืม ค่ะ
ก็มีเหตุผลนานาต่างๆว่าเอ๊ะหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องธุรกิจหรือเปล่าเพราะป๋าเทพถ้าเกิดจะทำธุรกิจใหม่แล้วเจ๊งอีกอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้พี่จุ๋มรับภาระ
อ่า ครับ
นะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเอ๊ะช่วงนี้นี่มันไม่ไหวแล้วจริง
ค่ะ
ไปกันไม่ไหวก็เลยมีการเลิกกันนะคนก็เลยมีการพูดถึงเยอะมากในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ข่าวว่าป๋าเทพได้เห็นใจภรรยานะครับที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของป๋าเทพเลยไม่ต้องการให้ภรรยาเนี่ยต้องมาใช้ชีวิตอยู่อย่างลำบากด้วยกันนะครับจึงตัดสินใจแยกทางอันนี้ก็ข่าวหนึ่งนะครับส่วนพี่จุ๋มเองเนี่ยนะฮะก็
ค่ะ ค่ะ ทางทีมงานเราติดต่อไปนะขอสัมภาษณ์แต่เขาก็บอกว่าเขายังไม่อยากพูดอะไรตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเครียดมาก
ใช่
อ๋อเครียดใช่ไหม
ตอนนี้ใช่แบบ
ไม่แต่ป๋าจริงชีวิตเขาตอนอยู่ต่างจังหวัดที่เคยไปมานะฮะเขาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็กินมังทุกมื้อเลย
งานนี้พี่จุ๋มยกมือไหว้ขอโทษนะครับบอกว่าหากทำให้ป๋าเนี่ยเกิดอาการน้อยใจพร้อมเผยว่ายังรักและเคารพเสมอ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
รู้สึกยังไงรู้สึกไงจ๊ะ
ฟังแล้วก็จริงๆแล้วผมรู้มาประมาณหนึ่งว่าเขาเลิกกันนานแล้วแหละเลิกกันนานมากแล้วนะฮะพวกพี่ๆตลกเขาเล่าให้ฟังแล้วก็จริงๆแล้วป๋าเนี่ยเป็นคนติดด้วยอะจริงๆแล้วอ่ะ
เหรอ
ติดนี่คืออะไร
ติดคือแบบ
ลักษณะยังไง
มึงจะทำอะไรก็เรื่องกูอะไรเงี้ยป๋าเวลาคุยกับเขาก็จะพูดกูมึงอะไรเงี้ยแล้วเราไปบ้านเขาที่ เขาอยู่กับวัวกับควายนะทุกเช้าเขาต้องหาหญ้าหาอะไรมาให้นะ
ก็ดีนะก็ใช้ชีวิตแบบสมถะนะ
คงไม่มีเวลาอะไรหรอก
หรือจะเป็นการน้อยใจอะไรกันหรือเปล่า
เหตุผลคืออะไรไม่ทราบแต่คนที่รู้ดีที่สุดคือป๋าเทพและพี่จุ๋ม
ถูก
ค่ะ
นะติดตาม
ใช่
ก็ลองดู
กันต่อไปแต่ที่แน่ๆก็คืออยากส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ให้ทั้งบ้านด้วยดีกว่า
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอาจะไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดูเลย
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย